เหมือนย้อนกลับไปสู่วันวาน ฟังเพลงยุค 90 ชิลๆวิว rooftop ที่เหมือนจะกินเบาๆ แต่อร่อยไม่เบาเลยค่ะคุณ พาทุกคนมาที่ Throwback BKK ร้านสีสันสดใสสไตล์วัยรุ่นยุค 90 ยุคนี้นี่แหละค่ะใช่เลย ด้านนอกเป็น rooftop ชมวิวความเขียวของสวนลุมและรถไฟฟ้าลมเย็นโล่งสบายค่ะ สวยทั้งกลางวันกลางคืนเลยขอบอก ส่วนอาหารเนี่ยอร่อยเกินคาดรสจัดถึงเครื่องดี เอาจริง ๆทำเราเซอร์ไพรส์เลย อย่างสปาเกตตี้ต้มยำทะเลเดือด เครื่องต้มยำจัดจ้านเข้มข้น มีความครีมนัวๆเข้าไปด้วยอร่อยเลยค่ะ ข้าวผัดนรกปอยเปตอเวจี300,000ล้านภพโอ้บอกสั้นๆเลยละกันว่าอร่อยชอบ กุ้งดองน้ำปลาสาหร่ายกรอบ เนื้อกุ้งสดแน่นน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างแซ่บเลยห่อกับสาหร่ายกรอบอ่ะยิ่งเข้ากัน ของกินเล่นอย่างหมูสามชั้นทอดน้ำปลาทอดมาร้อนๆเลยกรอบนุ่มจิ้มแจ่วไม่หยุดเฟตตูชินี่เห็ดทรัฟเฟิลหอมชัดนัวกินเพลินมาก
ฟีดมาไม่หยุดเลยครับ
เครื่องดื่มเนี่ยก็มีครบทุกขนาดทั้งค็อกเทลและม็อกเทล
อย่าง
เราเป็นคนไม่ดื่มก็เลยเลือกม็อกเทล สั่ง something stupid อุ๊สีสวยจัง อีกแก้วคือ Summer Time สดชื่นจิบเพลินทั้งคู่เลยค่ะ เราไม่ค่อยได้มาร้านแบบนี้นานมากเวอร์ ได้มาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนอะ
เจ๊ติดใจแล้วใช่ไหมะ
มีที่นั่งโซนด้านในด้วยนะเด่นอีกอย่างของที่นี่ก็คือดนตรีสดเพลงยุค
จุด
90 ถูกใจเจ๊เหมือนได้ย้อนวัยเลยอะอย่างวันนี้เป็นวันอาทิตย์คนก็จะไม่เยอะมากจะได้ feel แบบชิลๆเมาท์มอยกับเพื่อนเก่าแค่นี้ก็happy แล้ว Throwback BKK อยู่ในตึก Silom Edge ชั้น 9 จะมาด้วย BTS หรือ MRT ก็สะดวก เปิดทุกวัน 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ